ธรรมดาไม่ต้องนั้นมากตัวนี้ เอาอย่าง สวัสดีครับ วันนี้ไปเจอพี่ภัทรที่หมู่บ้านโสมสิริการ์เด้นนะครับอยู่ที่คลอง 13 อำเภอตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกาจังหวัด ปทุมธานีนะครับ นะฮะเราพามาดูที่ดินแปลงนี้เนี่ยขนาดพื้นที่เกือบ1 ไร่นะครับ355 ตารางวา นี่คือ เป็นในรูปแบบของบ้านสวนเกษตรผสมผสานเนี่ย โดยเฉพาะหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้ที่ติดกับถนนเนี่ย ความกว้างอยู่ที่ 48 เมตรนะครับ ความลึกอยู่ที่ 30 เมตรนะครับ ก็พอเหมาะนะฮะเหมาะสมที่จะสร้างเป็นบ้านพัก สไตล์บ้านสวนเกษตรที่สำคัญ ที่ดินแปลงนี้ไม่เปลี่ยวนะครับ เรามีเพื่อนบ้านอยู่หลาย ๆ แปลงที่กำลังก่อสร้างกำลังมาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่เขาจะทำบ้านสวนนะครับ ที่นี่เหมาะมากนะครับที่จะทำในแนวอย่างที่บอกว่าเป็นสไตล์บ้านสวนเกษตรนะครับ ราคาของที่ดินแปลงนี้ตาม ตารางวา 4,900 บาท
4,900 บาท
นะฮะ 4,900 บาทนะครับ ต่อตารางวา นะครับจำนวนทั้งหมด 355 ตารางวาเกือบ1 ไร่นะครับ การเดินทางมาสะดวกมากครับ จะเดินทางมาจากถนนรังสิตนครนายกก็ได้ ห่างจากที่ดินแปลงนี้อยู่ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ จะเดินทางมาจากคลอง 13 ลำลูกกาก็ได้ ถนนเลียบคลองเข้ามาที่ดินแปลงนี้เนี่ยประมาณ 800 เมตรนะครับ ที่นี่ไม่เปลี่ยวนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ บริษัท
ไทยน้ำทิพย์
ไทยน้ำทิพย์กับบริษัท NEO นะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อพิพัฒน์มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ